ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัสที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเตรียมดินนะครับเพาะปลูกแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไถมือสองสภาพดีๆนะครับหรือว่ารถพร้อมขายไว้ใช้นะครับเรามีหลายคันนะครับให้ท่านได้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าหรือว่าเป็นอิเซกินะครับส่วนวันนี้ก็มีเขามีโครงว่าจะมียันม่าเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับรถทุกคันนะครับเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้สนใจนะครับช่วงนี้จะรถจะเยอะอยู่ที่สาขาหลักนะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับใครที่สนใจแนะนำมาร้านใหญ่นะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับอยู่เส้นวังสามหมอวาริชภูมิเรามีทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับโรตารี่ผานพวนผานยกร่องแล้วก็ผานขุดมันคาดพวกนี้ก็มีครบนะครับใครที่สนใจสามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้ามาทดลองขับนะครับมาสั่งจองแล้วก็รับกลับบ้านได้นะครับสินค้าทุกคันนะครับรถทุกคันเราจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับส่วนถ้าพี่น้องอยู่ฝั่งสปป.ลาวอยากได้รถไว้ใช้งานก็เรามีบริการจัดส่งให้เหมือนกันแต่ก็จะมีค่าเคลียร์ภาษีอะไรต่างๆถ้าลูกค้าเราซื้อไปนะครับเคลียร์ภาษีเองอันนั้นยิ่งสบายเลยครับจบราคาในไทยอ่ะมาคันแรกนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ คันนี้เดี๋ยวผมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับรถใช้งาน สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับคันนี้ราคาเปิดจัดโปรไปแล้วกันนะครับจาก สามแสนหกหมื่น นะครับ เอารวมเปลี่ยนยางหน้าให้เหลือ สามแสนห้าหมื่น อุปกรณ์ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ สำหรับสี่สิบแรงม้าคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีหกสองนะครับไฟท้ายแตกสองข้างนะครับเป็นล้าวๆนะครับ อ่าเป็นรถจดทะเบียนปีหกสองนะครับเป็นเกียร์ชัตเทิลนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบไดเรกสองเพลานะครับโฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อลงไร่ได้ไถนาดีนะครับรุ่นนี้ปั่นนาสบายนะครับสำหรับสี่สิบแรงม้าเป็นรถที่ใช้ในครัวเรือนครับสำหรับคันนี้ราคานะครับจาก สามแสนหกหมื่น จัดโปรเหลือ สามแสนห้าหมื่น หมายหนึ่งคันครับคันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับ เช็คเครื่องฟิตเครื่องใหม่นะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าหาง ยางหลังเต็มๆครับเดี๋ยวผมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้หนึ่งคู่แล้วกันนะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสามสิบสี่แรงม้าเหมาะสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์น้อยนะครับอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบสามสิบสี่แรงนะครับเป็นโพโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสำหรับใครที่ หารถงบไม่เยอะไว้ใช้งานนะครับ ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับเพราะเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับรถใช้งาน สี่พัน กว่าชั่วโมงครับ ไม่มีจุดรั่วไม่มีจุดซึมนะครับเพราะทางทีมช่างเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เปิดฝาไฮเช็คฝาไฮนะครับซีลแขนยกใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับถัดมานะครับคันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ อันนี้เดี๋ยวผมรวมเก็บสีคันล่างให้แล้วกันเนาะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นเกียร์ shuttle เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ สองเพลา direct นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ เล่มชุดโอนครบยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ ขายราคารวมเก็บสีคันล่างนะครับ มาตามสภาพนี้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดี ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ดูนะครับ สีเครื่องมาร์กเดิมๆ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นครับ ราคาจาก สามแสน นะครับ วันนี้ปรับลดราคาเหลือ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เต็มชุดโอนครบ อีกหนึ่งคันครับ รถตักจากค่ายมังกรแดงนะครับ เอฟ เอ็ม World นะครับ ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับ สี่สิบห้า แรงม้านะครับ สี่สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรถใหม่นะครับ แต่ผมขายในราคามือสองนะครับ ชุดตักใหม่ของช่างหนึ่ง นะครับ ผมขายเพียง สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะ สี่แสนสามหมื่น ราคาโคตรคุ้มเลยราคานี้ ราคาเท่ากับ สี่สิบเจ็ด เลยนะครับ หรือว่าไม่เอาชุดตัก เอาแต่ตัวรถนะครับ ก็เหลือแค่ สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับ ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อครับ รถราคา มินิกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ยังเป็น คูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะครับ ตัวนี้ เช็คสตาร์ทแบตได้ปกตินะครับ อุปกรณ์นะครับ ติดกับตัวรถเลยนะครับ ทุกคันนะครับ จะอุปกรณ์ติดกับตัวรถ สองชิ้นนะครับ ไม่มีโรตารี่นะ โรตารี่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ คันนี้เป็น เค อาร์ ที ครับ สิบสี่ แรงม้าไม่มีเล่มนะครับ รุ่นนี้สามารถปั่นท้าย พี ที โอ ได้นะครับ สำหรับใครที่มีสวน มีงานไม่เยอะนะครับ ไร่ไม่เยอะนะครับ เอาตัวนี้ไปตัดหญ้าครับ ไปดันไปไถเล็กๆน้อยๆครับ ตัวนี้ราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาตัวนี้ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด ครับ เป็น สามสิบ แรงม้าคันล่างนะครับ ยางหลังเต็มๆครับ ยางหลังเป็นยาง สิบเอ็ดจุดสองยี่สี่ ยางหน้าจะเป็นยาง แปดสิบหก นะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมขายรวมเปลี่ยนยางหน้าแถมยางหน้าให้ด้วยหนึ่งคู่แล้วกันนะครับ ขายตามสภาพสีนี้ งบเบาๆนะครับ สองแสนสอง นะครับ สองแสนสอง นะครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับนะ สามสิบ แรงม้านะครับ ดูหน้าใบมีดนะครับ ตัวนี้เป็น สามสิบ แรงม้า ตัวจะเหมือนกันมากครับกับ สามสิบหก แรงนะครับ ถ้าเนี่ย ถ้าไม่ดูสติกเกอร์จะแยกไม่ออกเลยนะครับ เรา เราดูที่ขนาดของยางครับ ขนาดของยางกับใบมีดหน้านะครับ ตัวนี้เป็น สามสิบ แรง ใช้งาน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ รวมเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ ถัดมานะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ สามสิบหก แรงม้านะครับ ตัวนี้เกียร์ shuttle นะครับ สามสิบหก แรง เอส พี เนี่ยมีทั้งหมด สาม คันด้วยกันนะครับ ใครสนใจรีบเลยเด้อ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราขายเพียง สามแสน กับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นราคาดีมากนะครับ ขัดเคลือบสีเก็บสีคันล่างให้เรียบร้อยนะครับ รถถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เราเก็บแค่สีคันล่าง สามสิบหก เอส พี สองชิ้นหน้าหลังนะครับ รถปี ห้าแปด คันนี้นะครับเช็คร้อยนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิก ใบมีดหน้าใหม่นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ เครื่องยนต์สามสูบ Direct Gear Shuttle แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้ปี ห้าแปด นะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางเหมือนกันนะครับ ถัดมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ครับ คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้นะครับ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ตัว ดี ที มีทั้งหมด สอง คันนะครับ เมื่อกี้นะครับ ต้นต้นคลิปมีแล้วคันหนึ่งนะครับ คันนี้อีกคันหนึ่ง นะครับ อ่า สวยๆ แน่นๆ เครื่องเกียร์คลัตช์เดิมครับ คิว ซี Mark เดิมทุกจุดนะครับ อ่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะครับ ก็จะรุ่นใหม่กว่าปี หกห้า รถใช้งานกับ หนึ่งพันหกสิบห้า ชั่วโมงการทำงานครับ สวยๆ เดิมๆ มาร์คเดิม คลัตช์เดิมนะครับ อ่า ซีลไม่เคยแกะนะครับ สักตัวนะครับ คันนี้ราคานะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ ได้หางใหม่พร้อมนะครับ ผมจัดโปรเหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าคันนี้ได้หางใหม่ด้วยนะครับ อ่า ถัดมาครับเป็น อิเซกิ นะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo นะครับ สี่สิบสอง แรงม้า ตัวนี้ แปด หน้า แปด หลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบเทอร์โบนะครับ ราคาปรับลดจาก สามแสนสี่หมื่น เหลือ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ อ่า ถัดมา แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เช็คร้อย ยางใหม่ สี่เส้นมี สอง คันนะครับ ราคาจัดโปรแล้วกันนะครับ สามแสนเก้าหมื่น ทั้งคู่นะครับ สามแสนเก้าหมื่น ทั้งคู่ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ ผมรีวิวพร้อมกันเลยนะครับ รถปีเดียวกันนะครับ ปี ห้าห้า เล่มชุดโอนครบนะครับ อ่า สามแสนเก้าหมื่น บาททั้งคู่นะครับ ใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ เช็คร้อยเบาะเปลี่ยนใหม่ สีเก็บใหม่ ไฟหน้าไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังเหมือนกัน ถัดมา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ จาก สี่แสนห้าหมื่น นะ ลดเหลือ สี่แสนสี่หมื่น บาท อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลัง รถปี หกหนึ่ง นะครับ เล่มชุดโอนครบ สวยๆครับ เก็บแค่สีนะครับ จุดต่างๆไม่ได้เก็บนะครับ รถไม่รั่วไม่ซึม ถัดมาเป็น อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับ ห้าสิบสี่ แรงม้า เทอร์โบ สี่ สูบ สองเพลา โฟร์วิว ครับ อ่า ตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้แต่ว่าราคาคุ้มครับ ราคาถูกมาก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ถัดมาเป็น พี่ใหญ่นะครับ คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี ที่จริงมี ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ อยู่ด้านล่างอีกหนึ่งคันนะครับ สี่เก้าศูนย์สอง ราคาปรับลดนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อ่า ใครสนใจสามารถมาดูรถหรือเข้ามาเลือกซื้อเลือกหามาลองขับดูได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวพาไปดู เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง อีกนิดนึงนะครับ มาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ ก็พามาชม คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี ปี หกสอง นะครับ คันนี้นะครับผมเปลี่ยนยางหน้าให้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใบผานให้ใหม่ แล้วก็หุ้มเบาะเปลี่ยนแผงราคานะครับ เช็คเก็บสีคันล่าง เก็บแบบนี้ครับ อันนี้ติดจองแล้วนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อีกหนึ่งคันครับ คันนี้ก็จะเป็นเช็ค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะยางหลังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ ห้าสิบ แรงม้า แล้วก็ เค อาร์ ที คันนี้ครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นยันม่าสามสิบห้า แรงตัว ที โอ เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ราคา สองแสน นะครับ แล้วก็ สามหก สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ รถเกี่ยวติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็รถกระบะกำลังเก็บงานครับ อ่า สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี วันนี้ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมทุกท่านจนจบคลิปนะครับ สนใจนะครับ เรามีรถเข้าเรื่อยๆนะครับ วันนี้ยังไม่ถูกใจคลิปหน้าอาจจะมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ คลิปหน้าก็อาจจะมียันม่าเข้ามาบ้างนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ